พุ่นนะครับพี่น้องอยู่กลางวังพุ่นกำลังเข้ามาครับ ยังอยู่ไกลอยู่ ผมก็บ่แน่ใจว่าเขาสิเข้ามาฮอดบ่พุ่นมีสี่ห้าตัวครับ อยู่พุ่น ยิงสิมันสิฮอดบ่ ยิงมันสิฮอดบ่ ใจเย็นครับพี่น้องรอกันดีกว่า ดูสิยิงได้บ่ อยู่ไกลครับ อยู่ไกลเลย ติดเซฟอีกดู พี่น้อง ตายเลย ตายเลยตัวแรก โดนละ ตาย คา ที่เลย มาหกตัว ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง ขึ้นมาได้บ่ล่ะ จะถึงเดิน มันบัง ตอนแรกผมนั่งหลีอยู่ เบิ่งบ่เห็นครับมันเหลี่ยม พอลุกขึ้นแล้วเห็นเต็มอยู่ นี่ตัวบักใหญ่ หมดโลบ่เนาะ ไปเบิดแล้วเนาะบัดนี้ของเขา ก็ตกไง ปลาแม่น้ำครับพี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่ดีขนาด อู้ปืนตกปืนล้ม ย่านปลาตัวอื่นเห็นเท่าใดก็ได้ โอ้ตกไง ปลาแม่น้ำครับพี่น้อง คาที่เลยตัวนี้ นี่ครับ มีไข่ซ้ำ นี่เด้อ เข้าจุดนอกเลย หงายท้องตันเด่น มันมาแล้วครับตำแหน่งตามโต๊ะครับ ยิงปลาแม่น้ำครับมื้อนี้สวัสดีพี่น้องน้ำเด้อครับเด้อ ตามนั้นโต๊ะครับยิงได้บ่ อยู่ไกลครับ อยู่ไกลเลย ติดเซฟอีกดู ถึงบ่ โอ้น่าจะบ่ถึง เชือกติดต้นไม้นี่ครับ บ่ถืกครับโอ้เสียดาย ตำรวจไหมครับ พุ่นนะครับพี่น้องอยู่กลางวังพุ่นกำลังเข้ามาครับ ยังอยู่ไกลอยู่ ผมก็บ่แน่ใจว่าเขาสิเข้ามาฮอดบ่พุ่นมี4-5ตัวครับ อยู่พุ่น ยิงสิมันสิฮอดบ่ ยิงมันสิฮอดบ่ ใจเย็นครับพี่น้องรอกันดีกว่า บ่ต้องเสียงยิงหรอกผมว่า เดี๋ยวเผื่อเขาเข้ามาใกล้ ตามลงมาครับ หน้าสปินเวย์ก็บ่เห็นเลยครับพี่น้อง บ่เห็นมีโตเลย หน้าสปินเวย์นี่ ถ้าเป็นหยังปลาคือบ่เข้ามาเล่นจักเทื่อ เนี่ยค่ำเติบแล้วครับ ผมก็กะว่าสิเบิ่งอยู่นี่ไม่จักหน่อยเผื่อมีปลาฝูง เผื่อมีฝูงปลานวลจันทร์นวลจอกนวลจันทร์มาเข้ามาเล่นเนาะ ไม่เคยเข้ามาเล่นฮอดพี่ฮอดนี่เลยเด้ครับพี่น้อง เคยเข้ามาเล่นฮอดนี่ปลานวลจันทร์ แต่ว่าช่วงนั้นผมมานั่งเล่นซื่อ มานั่งเอาบรรยากาศซื่อ เห็นบัดนี้ เห็นลอยเข้ามาฮอดนี่ล่ะ แต่รอบนั้นมันตัวบ่ใหญ่ตัวก็น่าจะประมาณโลนึงนี่ล่ะ ลอยเข้ามาเล่นอยู่นี่ บัดมือหลังเอาปืนมาแล้วบ่เห็น ก็ตั้งแต่ปีกายแล้วมั้งครับ เบิ่งมาจากไหนครับพี่น้องเบิ่งอยู่นี่ล่ะ ถ้าบ่มีตัวก็ไปสรุปผลงานแล้วกลับกันเลย ค่ำได้แล้วล่ะ จักแม่นปลาตะเพียนหรือปลาอิหยังก็บ่รู้พี่น้องแล่นออกไปจากนี่ แล่นออกไปจากนี่ครับ แล่นออกไปทางนั้น ขาวๆบักใหญ่อยู่ แต่ผมบ่รู้ว่าเป็นปลาอิหยัง แม่นบ่นะแม่นปลาบ่นะ แม่นปลาบ่ แม่นบ่เนาะนะ แม่นมันก็ยิงบ่ ปลาอีหลีครับยิงบ่ถือกู <laughs> ยิงบ่ถือ อยู่ลึกครับผมนึกว่าแม่นตื้นๆ โอ้ ก็นึกว่าแม่นอยู่ตื้นๆบ่แม่นตัวนี้ เอาบ่ได้ดอกนะลูกดอก อู้ กระดิ่งขึ้นมาเลย โอ้ยนึกว่าสิถือ น่าจะข้ามไปนิดนึงครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็มาสรุปผลงานครับค่ำแล้ว ก็ มื้อนี้ก็มายิงปลาอยู่สะพานนะครับเด้อ สะพานข้ามแม่น้ำท่าไร่ผมนี่แหละ ก็ได้แต้มหนึ่งครับพี่น้อง ครับถอดกล้องก่อนครับ ถอดหมวกก่อน มื้อนี้ก็ได้แต้มหนึ่งนะครับ ตัวก็ใหญ่อยู่ ฝ่ามืออยู่ครับ ยิงปลาสองสามบาท แต่มายิงอยู่ตรงสปิลเวย์นี่ก็ตัวใหญ่ก็ยังบ่ถึก มันอยู่ลึก ครับ ผมก็เฮ็ดตัวนี้ใหม่ครับ ตัวนี้รองแก้ม เฮ็ดตัวรองแก้มใส่ใหม่ครับ เห็นไหมครับ ใส่สปริง มันกดได้ สปริงก็แข็งอยู่ครับ ครับ ผลงานตัวปลาดู่ล้วนครับ ผมก่อนสิแต่งรองแก้มใส่นี่ก็ย้อนว่ามัน ให้มันอ่อนเกินครับ แล้วคอผม มันแก้มมันแนบบ่ได้ ให้มันอยู่ต่ำกว่าแก้ม เวลาเล็งมันเลยเล็งบ่ถนัด มันก็เลยเฮ็ดตัวรองแก้มนี่ขึ้น จ้ะ เล็งก็นิ่งขึ้นกว่าเก่าครับเนาะ เพราะปืนมันแนบแก้มได้ มันก็เลยนิ่งขึ้น ตัวนี้ก็ยิงก็ไกลเติบอยู่ ก็ได้แต้มหนึ่ง ก็ถือว่ามันอยู่ครับ ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปโดน คือบอกแล้วครับ เนี่ยพี่สาวกับพี่เขยมาเยี่ยมมายามบ้าน ก็จะอยู่เล่นเป็นหมู่เพิ่น บ่ค่อยได้อยู่นำกันดอกว่า เพิ่นก็ไปธุระนั่นนี่ ไปดูครับ ครับ มื้อนี้ค่ำแล้วก็ เนี่ยบรรยากาศภูเขา คือรูปคนนอนบ่ครับพี่น้อง ภูลูกนี้ รูปคนนอนนี่แหละครับ อันนี้เป็นส่วนหัว นี่เป็นส่วนหัว นี่เป็นตา นี่เป็นคอ นี่เป็นหน้าอก ส่วนนี้ก็เป็นส่วนท้องลงไป แต่ว่าขาบ่มี อาจจะเป็นขาขาด ครับ จ้ะ มื้อนี้ก็สิไว้ส่ำนี้นะครับเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ ว่างๆก็สิมาเฮ็ดคลิปยิงปลานี่ล่ะให้เบิ่ง ยิงเติบเด้อครับ แต่บ่น่าจะบ่ถึงโลครับ เพราะปลามันเลี้ยวมันยาว ครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ